ยังมีโบราณสถานเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดสุโขทัย ที่ทิ้งร่องรอยของอารยธรรมที่เคยเจริญรุ่งเรืองในอดีตเมื่อหลายร้อยปีก่อน และยังถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลก และมีความสำคัญเทียบเท่ากับเมืองหลวงสุโขทัยเลยก็ว่าได้ ไหนๆก็มาถึงสุโขทัยทั้งทีก็ต้องมาเที่ยวที่นี่กันด้วยครับ กับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย
ตอนนี้ทุกคนเราอยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยกันแล้ว ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยว ก็จะมีคนที่เนี่ยมีจักรยานให้เช่าแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปติดต่อกันก่อน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นมาก เพราะว่าศรีสัชนาลัยเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนที่ผมเรียนแล้วคือได้ยินชื่อบ่อยมากเป็นเมืองแห่งแรกของกรุงสุโขทัยคือเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ไทยเลยอ่ะผมก็อยากรู้แล้วมันมีอะไรให้เรารับชมกันบ้าง จะน่าตื่นเต้นขนาดไหน เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ตั้งอยู่ในตำบลศรีสัชนาลัย บริเวณที่เรียกว่าแก่งหลวง ในอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ตัวเมืองตั้งอยู่บริเวณราบริมแม่น้ำยม พื้นที่บริเวณนี้มีการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์มาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ หรือราวพุทธศตวรรษที่ เก้า จากนั้นก็ได้มีผู้คนเข้ามาอาศัยอย่างต่อเนื่อง และพัฒนาเป็นชุมชนร่วมสมัยทวารวดี พุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ดถึงสิบหก ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งในอดีตเมืองแห่งนี้มีชื่อว่าเมืองเฉลียง ต่อมาได้มีการย้ายศูนย์กลางของเมือง และเรียกชื่อเมืองใหม่ว่าเมืองศรีสัชนาลัย ในสมัยกษัตริย์ราชวงศ์พระร่วงขึ้นครองกรุงสุโขทัย โดยที่แห่งนี้มีสถานะเป็นเมืองลูกหลวง และมีความสำคัญไม่น้อยกว่าเมืองสุโขทัยเลยทีเดียว โดยในสมัยนั้นชาวสุโขทัยมีการประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมเป็นหลัก มีความเจริญรุ่งเรืองดังหลักฐานในศิลาจารึกที่ว่า ใครจักใคร่ค้าช้างค้า ใครจักใคร่ค้าม้าค้า ใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้า และยังมีการสร้างเขื่อนสำหรับกักเก็บน้ำที่เรียกว่าทำนบพระร่วง รวมถึงเป็นศูนย์การค้าและแหล่งผลิตถ้วยชาม หรือเครื่องสังคโลก ส่งขายไปต่างประเทศอีกด้วย
เข้ามาในภายในทุกคนก็จะรู้สึกแบบร่มรื่นสบายๆต้นไม้นะครับผมเดินเล่นชิลๆกันเลย ซึ่งข้างหน้าเนี่ยจริงๆเขาจะมีเป็นจักรยานให้เราเช่ากันด้วย แต่ว่าคือผมอยากได้ feeling การแบบการเดินเมืองเก่า การเดินชมจริงๆอ่ะแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยผมว่ามันมีหลายจุดเลยที่เราแบบสามารถถ่ายรูปได้ เราก็จะเดินเล่นชิลๆสบายๆครับ นี่นะครับ ต้นไม้ร่มๆรอบๆเนี่ยผมสังเกตนะ มันจะเป็นเหมือนแบบน้ำล้อมรอบอยู่ แล้วก็นี่ประตูเมืองศรีสัชนาลัย นี่ เข้ามาข้างในก็คือข้างในก็คือ ผมว่าข้างในมันก็เป็น feel เหมือนแบบเป็นพวกโบราณสถานเป็นพวกเมืองต่างๆนะครับผม แต่ตรงประตูนี่ถ่ายรูปสวยเนี่ยพูดไปเล่นไปสักแชร์ไหมสักแชร์ไหมสักแชร์ไหม
เอาดิเอาดิเรียกตากล้องมา
เข้าประตูหน้ามานะสรุปก็คือชื่อว่าประตูรามนรงค์นะครับเราก็จะเจอกับสองแยก ซึ่งในนี้ทุกคนผมคุยกับพี่เขาแล้วเพราะว่าผมสงสัยมากเลยว่าแบบทำไมในเมืองอ่ะถึงมีวัดเยอะขนาดนี้เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเหมือนคนสมัยก่อนอ่ะการที่เขาเป็นเหมือนแบบ feel เหมือนขุนนางราชวงศ์ใช่ไหมแล้วเขาจะออกไปทำบุญข้างนอกเนี่ยมันอันตรายมากเขาก็มีเหมือนกับวัดเนี่ยในตัวเมืองไว้เลย ก็คือทุกคนสามารถทำบุญในนี้ได้ แล้วมันก็จะปลอดภัยมากกว่านะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะไปกันที่วัดนางพญากับวัดช้างล้อม เขาบอกว่าวัดช้างล้อมเนี่ยคือเป็นวัดที่เป็นแบบวัดแห่งแรกเลยที่เขาเริ่มสร้างกันในเมืองนี้อ่ะเป็นไง story น่าสนใจปะไป
อ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็เดินผ่านประตูเมืองเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตอยู่ด้านนี้วังหรือเขตพระราชฐานที่อยู่ของพระมหากษัตริย์ในสมัยก่อนนั่นเองนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้เห็นวัดแรกเลยก็จะเป็นวัดนางพญาครับ
อืมแล้วแต่งตรงนี้คืออะไรอะพี่
อันนี้ก็คือบ่อน้ำโบราณนั่นเองครับผม มีความลึกอยู่ประมาณสักสิบเมตรได้ครับ
โห ทำไมอันนี้ผมสงสัยเฉยๆนะคือผมเห็นเหมือนแบบในเมืองเนี้ยรอบๆใช่ไหมมันก็มีเป็น feel เหมือนแบบแอ่งน้ำอยู่แล้วทำไมเขาต้องมีบ่อนี้เพิ่มขึ้นมา
ก็คือบ่อน้ำเนี่ยน่าจะเป็นบ่อที่เขาเอาไว้ใช้อุปโภคแล้วก็บริโภคของคนในสมัยก่อนนั่นเองครับ
อืม แล้วเขาแบบดูแลอันนี้ผมอันนี้ผมถามเพราะผมอยากรู้จริงๆนะคือคนสมัยก่อนเขาแบบดูแลเรื่องน้ำกันยังไงแบบมันมันดูไม่ค่อยสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าจริงๆคือน้ำเนี่ยเราขุดขึ้นมาปุ๊บเราก็ไปใส่ในโอ่งหรือภาชนะอ่านะครับ จากนั้นก็มีการใช้สารส้มแกว่งให้มันตกตะกอนลงไปก่อนนั่นเองก่อนที่จะมาใช้อุปโภคและก็บริโภคครับ
อ๋อเขาก็มีการดูแลมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเนาะอันนี้ผมถามเพิ่มได้ไหมผมอยากรู้ทำไมเพิ่งมีหลายวัดอะสมมติว่าอะผมเข้าใจอะว่าเออมันก็คือเพื่อความปลอดภัยแต่ว่าวัดหนึ่งจริงๆมันก็พอไหมครับผมก็ไม่รู้ว่าสมัยก่อนเขาแบบคิดกันยังไงนะ
ได้ครับ ใช่ครับ ก็คืออ่าคนที่มาปกครองเมือง หรือขุนนางที่มาปกครองเมืองก็จะสร้างศาสนสถานของตัวเอง
อ๋อ ก็คือเหมือนอาจจะมีแบบอ่ะขุนนางคนนี้อยากทำวัดบ้างอยากทำวัดในราชวังบ้างก็ทำทำทำ
ใช่ครับอา อาใช่ครับผม ใช่ครับ
สุดท้ายมันก็เยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่ทำบุญเนี่ยก็จะไม่ใช่แค่ตัวขุนนางเองก็จะมีแบบพระมหากษัตริย์มาด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ผมพอนึกภาพออกแหละ โอ้ อันนี้คือเหมือนวัดนางพญานี่คือใหญ่สุดเลยป่ะครับใช่ไหม
ยังไม่ใหญ่สุดนะครับผม แต่ก็ไม่มีขนาดใหญ่เช่นเดียวกับวัดอื่นๆ น่าจะเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญ เพราะวัดนี้สร้างอยู่ในแนวนอนเป็นเส้นตรงเลยครับผม
อืม
อ่ะนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาจนถึงวัดนี้นะครับผม ชื่อว่าวัดนางพญา
ครับ
วัดนี้นะครับผมก็จะเป็นที่เรายืนอยู่เนี่ยมันจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ
อืม
ไฮไลท์ของวัดนี้ก็คือลวดลายปูนปั้นที่ประดับผนังพระวิหาร
อืม
ที่เป็นต้นแบบลวดลายเงินทองโบราณนั่นเองครับ
พอมาดูตรงนี้มันก็แบบเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่าสมัยก่อนงานศิลป์เป็นยังไงอ่ะ
ใช่ครับ
คือตอนแรกอ่ะผมเห็นอ่ะผมนึกว่าแบบมี feel เหมือนแบบกรมศิลปากรเข้ามาช่วยบูรณะแล้วเพราะว่าสภาพอะอย่างแรกเลยคือสวยแล้วก็สมบูรณ์มากคือไม่คิดมาก่อนว่าแบบเออคนสมัยก่อนเขาจะแบบแกะสลักได้สวยขนาดนี้อะนะ
ใช่ครับผม แต่วัดเนี้ยมีอายุน้อยกว่าวัดอื่นๆนะครับ เพราะว่าอ่าสร้างอยู่ในช่วงของพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ช่วงของอ่าอยุธยาตอนต้นนั่นเองนะครับผม ส่วนเจดีย์ประธานที่เห็นอยู่ด้านนู้นก็จะสร้างคล้ายคล้ายๆกับวัดพระศรีสรรเพชญที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับ
อืม ก็ถ้าสมมติวัดอื่นก็ประมาณอายุประมาณเจ็ดร้อยปีที่นี่ก็ประมาณ
ใช่ครับผมห้าร้อยกว่าปีครับผม
ห้าร้อยกว่าปีโอ้ ห้าร้อยปีแต่ว่าโครงสร้างอะไรต่างๆก็ไม่แปลกใจทำไมเป็นไฮไลท์
ปัจจุบันทางกรมศิลปากรได้พบโบราณสถานที่สำคัญในเขตกำแพงเมืองอาทิเช่น วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง หรือวัดพระบรมธาตุเมืองเฉลียง และเรียกอีกชื่อว่าวัดพระปาง เป็นกลุ่มโบราณสถานขนาดใหญ่ และเป็นอารยธรรมหลวงชั้นราชวรวิหาร มีโบราณสถานที่สำคัญภายในวัดอีกมากมาย วัดเขาพนมเพลิง ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมเพลิง มีเจดีย์ประธานทรงกลม และมณฑปก่อด้วยศิลาแลง ทางขึ้นวัดสามารถขึ้นได้สองเส้นทาง คือจากด้านหน้าวัดแก่งหลวง และด้านข้างวัด ซึ่งทางขึ้นได้ทำบันไดเป็นศิลาแลง วัดเขาสุวรรณคีรี มีกลุ่มโบราณสถานที่สำคัญ คือเจดีย์ประธานทรงกลมองค์ระฆังขนาดใหญ่ ก่อด้วยศิลาแลง ฐานเชียงใหญ่ห้าชั้น ใช้สำหรับเป็นลานประทักษิณ วัดเจดีย์เจ็ดแถว ตั้งอยู่ด้านหน้าวัดช้างล้อม มีความสวยงามมากกว่าวัดอื่นในเมืองสุโขทัย เพราะมีเจดีย์แบบต่างๆ มากมาย ที่เป็นศิลปะสุโขทัยแท้ และศิลปะแบบศรีสัชนาลัยผสมสุโขทัย วัดช้างล้อมอยู่ภายในกำแพงเมืองศรีสัชนาลัย บนที่ราบเชิงเขาทางด้านทิศใต้ของเขาพนมเพลิง วัดช้างล้อมที่เมืองศรีสัชนาลัยนี้ ช้างจะมีลักษณะเด่นกว่าช้างปูนปั้นที่วัดอื่นๆ คือยืนเต็มตัวแยกออกจากผนัง มีขนาดสูงใหญ่กว่าช้างจริง และด้านหน้ามีพุ่มดอกบัวปูนปั้นประดับไว้
เหมือนว่าวัดช้างล้อมเนี่ยมันจะเป็นแบบวัดแรกที่เขาเริ่มสร้างขึ้นในนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเพราะว่าวัดช้างล้อมเนี่ยมันตั้งอยู่เกือบกึ่งกลางของตัวเมืองพอดีครับผมและใช้เวลาในการสร้างถึงเก้าปีด้วยกันครับ
เป็นไง แน่น
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ในฐานะเมืองบริวารของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แสดงให้เห็นถึงผลงานทางสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น นับเป็นตัวแทนของศิลปกรรมไทยยุคแรก และเป็นต้นกำเนิดของการสร้างประเทศ
เป็นไงบ้างทุกคนกับอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนะครับเรียกได้ว่าอลังการมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรื่องราว story เขาเนี่ยที่มีมายาวนานมากๆบรรยากาศต่างๆโบราณสถานผมบอกเลยว่าถูกใจมากๆเลยสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวผมก็แนะนำนะครับก็คือสามารถใช้ในส่วนของการเช่าจักรยานก็ได้หรือว่าจะนั่งรถรางก็ได้นะครับผมแน่นอนว่าการเดินทางเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่แล้วแน่นอนครับทริปนี้ต้องขอบคุณมากเลยสำหรับ Nissan Terra ตัวสปอร์ตที่เราได้ขับมาในวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าตกแต่งมาในลุคที่สวยงามมากๆโดยห้องโดยสารนะที่เป็นสีดำสวยงามนะครับผมและก็การขับขี่เนี่ยที่ถือว่าแรงใช้ได้เลยเพราะว่ามาพร้อมกับหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้ากันเลยทีเดียวแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติเจ็ด speed นะครับและที่สำคัญเป็นรถขนาดใหญ่ที่มีถึงเจ็ดที่นั่งกันเลยแล้วยังสามารถใช้งานในครอบครัวได้อย่างสบายๆหรือจะเป็นสายลุยใครที่ชอบแบบ feel camping ต้องการรถที่มี option โฟร์ wheel drive โฟร์ high โฟร์ low คันนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและก็ยังครบจบในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่ามาพร้อมกับกล้องมองรอบทิศทางแบบสามร้อยหกสิบองศาและถ้าเป็นส่วนที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยก็คือปุ่มที่เราสามารถพับเบาะได้เพียงแค่กดปุ๊บเบาะมันก็จะพับมาเองคนที่เข้าไปนั่งที่นั่งผู้โดยสารตอนท้ายสุดเลยเนี่ยเขาก็จะสบายมากๆก็เลยได้ว่าเหมาะกับการใช้งานในครอบครัวเหมาะกับสายลุยต้อง Nissan Terra เลยครับผม
หลังจากที่ไปเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยมาแล้ว เช้านี้ก็ขอตื่นออกมาใส่บาตรกันที่สะพานบุญ วัดตระพังทอง จังหวัดสุโขทัย เดี๋ยวเราไปเตรียมของใส่บาตรกันก่อนเลยครับ
วันนี้เนี่ยทุกคนยามเช้าอากาศเย็นๆสบายๆเราก็มาทำบุญกันสักหน่อยครับผมกับที่วัดตะพังทองเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีบริเวณของสะพานบุญที่เราสามารถซื้อของมาใส่บาตรแล้วก็ทำบุญกันได้ เดี๋ยวเราไปซื้อของมาใส่บาตรทำบุญยามเช้ากันดีกว่าครับ ไปกัน ได้แล้ว ได้ของใส่บาตรกันแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ ขอบคุณครับ
จุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับคือสะพานบุญเป็นสะพานที่ทอดยาวไปถึงเกาะกลางน้ำเป็นสถานที่ใส่บาตรของคนในชุมชนและนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยสามารถสัมผัสกับการใส่บาตรพระสงฆ์ถือเป็นการรับวันใหม่ที่ดีเลยนะครับซึ่งจะมีพระสงฆ์จากวัดตระพังทองเดินบิณฑบาตออกมาจากวัดอย่างที่เห็นเลยครับเรียกได้ว่าเป็นสถานที่ที่งดงามเป็นภาพที่งดงามของชาวพุทธที่ใส่บาตรอิ่มบุญอิ่มใจในสะพานบุญแห่งนี้และสิ่งของที่ทุกคนนำมาใส่บาตรก็จะได้มีการแบ่งปันเสบียงบุญมอบให้กับโรงเรียนและแบ่งปันให้กับผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ประสบภัยในเขตตำบลเมืองเก่าจึงเรียกได้ว่าบุญส่งต่อถือเป็นเรื่องราวที่ดีมากๆเลยครับ
เต็มอิ่มสุดๆไปเลยครับ กับการท่องเที่ยวทริปสุโขทัยกับรถ Nissan Terra ในครั้งนี้ เรื่องราวของวัฒนธรรมประเพณีของที่นี่เนี่ยถือว่าโอ้โหเต็มอิ่มมากๆ คือสุดจริงๆนะครับ และเทศกาลงานลอยกระทงนี่ก็คือพลาดไม่ได้เลยมีทั้งเผาเทียนเล่นไฟที่เขาจะจัดยอดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ตลอด สิบ วันที่ผ่านมา เหมือนพาเราเนี่ยย้อนรอยประวัติศาสตร์ไปยังจุดแรกเริ่มของการเป็นประเทศไทยเรา ณ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยและอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย ที่ที่ใครมาแล้วก็ต้องหลงรักอย่างแน่นอน
When we were burning the embers, Waiting for the sunrise in the morning to bring us home. You know that I do. But tell me, do you remember?